เพราะว่าน้ำมันแพงทำไมเราต้องแอบแพงตามเศรษฐกิจด้วยในเมื่อเรามีทางเลือกที่จะจ่ายน้ำมันที่มันถูกกว่านี้ นี่เลยค่ะคันนี้ที่พี่ฟ้าจะนำเสนอในวันนี้เป็น Toyota Altis CNG ปี 2014 ถือว่าใหม่มากๆนะคะ คันนี้มาด้วยเลขไมล์150,000 เพราะฉะนั้นเฉลี่ยปีหนึ่งไม่ถึง 20,000 กิโลนะคะพาดูรอบๆคันอันนี้เป็นรถที่สวยเดิมสีดำนะคะ แล้วก็นี้บรรจุด้วยถังก๊าซ CNG และลักษณะของ CNG อันนี้เป็น CNG โรงงานเพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงในเรื่องของความปลอดภัยภายในเป็นสีเบจเบาะผ้า ความที่เป็นสีเบจทำให้ภายในห้องโดยสารดูกว้าง การเป็นเจ้าของรถคันนี้ ไม่ใช่เรื่องยาก เป็นเรื่องง่าย ๆนะคะสำหรับ มาริโอ้มอเตอร์ เรามีในส่วนของโปรโมชั่นที่จะมอบให้กับคุณลูกค้า เรามีโปรช่วยผ่อน 1,000 บาทตลอดอายุสัญญา นั่นหมายความว่าลูกค้าจะได้รับส่วนลดไปทั้งสิ้น 84,000 บาท มาเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเจ้าของได้ไม่ยากติดต่อได้ที่ มาริโอ้มอเตอร์ พี่ฟ้ายินดีบริการค่ะ